กินอย่างมีสติ บริโภคอย่างรู้ค่า ธรรมคำสอนจากพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เวลาใดก็ปฏิบัติธรรมได้ทั้งนั้น รวมทั้งเวลากินอาหารด้วย ระหว่างที่รอตักอาหาร เราเจริญสติไปด้วยก็ได้ ขณะกำลังกินอาหารก็เจริญสติได้ สังเกตหรือไม่ เวลาเรากินอาหาร ปากก็เคี้ยว แต่ว่าใจมักลอยไปนู่นไหลไปนั่น อันนี้เรียกว่ากินอย่างไม่มีสติหรือลืมตัว เพียงแค่เราพาใจกลับมาอยู่กับตัวเอง ก็เป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว หรือขณะที่เคี้ยวก็รู้ว่ากำลังเคี้ยวอยู่ ขณะที่มือกำลังเอื้อมไปตักอาหาร เราก็รู้ว่ากำลังทำอะไร ไม่ใช่คิดเอา แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่รู้ได้เอง เหมือนกับเวลาเรากินอาหารแล้วรู้สึกว่าอร่อย คำว่าอร่อยนั้นเรารู้สึกเองไม่ได้คิดเอา ในทำนองเดียวกัน เวลาเรากินอาหาร เราก็รู้สึกตัว ไม่ต้องไปคิดเอาว่าฉันกำลังกินอาหาร ขณะที่เคี้ยวก็รู้ว่าเคี้ยว อันนี้เรียกว่ารู้กาย เวลากินอาหารอร่อยแล้ว เกิดความเพลิดเพลิน ก็รู้ใจตัวเองว่ากำลังเพลิดเพลิน อยากกินอีก ก็รู้ว่าอยากกิน เพียงแค่รู้ว่าใจมันชอบ ใจมันอยาก ก็เป็นการเจริญสติแล้ว เวลากินอาหาร รู้สึกเผ็ด เกิดความไม่พอใจ เกิดโทสะขึ้นมา ก็รู้ว่ามีโทสะ หรือความไม่พอใจเกิดขึ้น นี้ก็เป็นการเจริญสติ หรือกินอาหารอย่างมีสติ การเจริญสติสามารถทำได้ในขณะที่เรากำลังกินอาหาร รู้ทั้งกาย รู้ทั้งจิต รู้ทั้งเวทนา ไม่ใช่ว่าจะต้องมาเจริญสติแต่เฉพาะเวลาเดินจงกรมเท่านั้น แม้ว่าเท้าจะไม่ได้เดิน การปฏิบัติธรรมก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่ใจ เราวางใจอย่างไร เรารู้สึกอย่างไร ขณะที่เข้าคิวรอตักอาหาร ก็มาดูใจของเราว่าเป็นอย่างไร เช่น อยากให้คิวมันสั้นกว่านี้ อยากจะให้คนข้างหน้าตักเร็วๆ บางทีก็ไม่พอใจที่คนข้างหน้าตักช้า ก็อย่าไปปล่อยให้ความไม่พอใจมาเล่นงานใจของเรา ให้รู้ทันมัน ความไม่พอใจเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นไม่ได้ หน้าที่ของเราก็คือ ดูมัน รู้ทันมัน เวลาเห็นของอร่อยในถาด แต่ถูกเพื่อนข้างหน้าตักไปหมด เรารู้สึกอย่างไร ก็ให้รู้ทันความรู้สึกนั้น การปฏิบัติธรรมจึงทำได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วแต่ว่าจะปฏิบัติธรรมเรื่องอะไร เช่น ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดสติ หรือเพื่อให้เกิดความอดทน ความภาคเพียรพยายาม หรือเพื่อให้เกิดความเมตตากรุณา การปฏิบัติธรรมแต่ละอย่างมีวัตถุประสงค์ต่างกัน เราอาจใช้เวลาอาหารเป็นการระลึกถึงบุญคุณของสรรพสัตว์ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ รวมไปถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วย ที่ทำให้เรามีอาหารกิน เดี๋ยวนี้คนเราไม่ค่อยกินด้วยความสำนึกรู้คุณ หรือรู้คุณค่าของอาหารเท่าไหร่ เพราะเราคิดแต่จะกินเพื่อความอร่อยอย่างเดียว หรือกินด้วยความสนุกสนาน จึงกินทิ้งกินขว้างมากมาย การที่เรากินอาหารด้วยความรู้ค่ารู้คุณ เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ถ้าเราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรากิน เราก็จะรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณของชีวิต และผู้คนที่ผลิตและนำอาหารมาให้เรา สำนึกดังกล่าวจะกระตุ้นเตือนให้เราพยายามใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เพื่อตอบแทนบุญคุณของสรรพชีวิตที่ให้อาหารเรา สิ่งนี้เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งที่เราควรทำเป็นอาจิน ก่อนที่จะกินอาหาร พระจะสวดเป็นภาษาบาลี เรียกว่าสวดปฏิสังขายโย จุดมุ่งหมายก็เพื่อเตือนสติให้เรากินอย่างรู้ค่า ให้รู้ว่าควรกินเพื่ออะไร คือกินเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้ ไม่ใช่กินเพื่อความอร็ดอร่อย เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน เพื่อความโก้เก๋ แต่กินเพื่อบรรเทาความหิว และไม่ทำให้มีความทุกข์เพิ่มขึ้น บางคนกินเข้าไปแล้ว ความหิวหายไป แต่ความทุกข์ใหม่เข้ามาแทน คือความจุกเสียด นี้เป็นเพราะกินอย่างไม่มีสติ ปัจจุบันโทษของการกินอย่างไม่มีสติมีมากมาย ไม่ใช่แค่จุกเสียดเท่านั้น สารอาหารที่สะสมมากเข้ายังกลายเป็นไขมันอุดตันตามเส้นเลือด โดยเฉพาะเส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจหรือเส้นเลือดสมอง สุดท้ายก็ป่วยและตายก่อนวัยอันควร ถ้ากินอย่างไม่มีสติ กินด้วยความเพลิดเพลิน ไม่มีปัญญาในการกิน กินตามใจปาก ไม่เห็นคุณค่าและโทษของมัน ก็สามารถก่อผลเสียแก่ตัวเราได้ ซึ่งเป็นวิบากกรรมอย่างหนึ่ง ทุกวันนี้มีผู้คนมากมายเจ็บป่วยเพราะกินอาหารอย่างไม่มีสติ ไม่ใช้ปัญญา เมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ไม่ต้องโทษอดีตชาติ ไม่ต้องโทษกรรมในชาติที่แล้วว่าทำให้เจ็บป่วย แต่เป็นเพราะการกระทำของเราในชาตินี้ทั้งนั้น ถ้ากินอย่างไม่มีสติ กินอย่างไม่ใช้ปัญญา ผลร้ายก็จะสามารถเกิดกับเราได้ โดยไม่ต้องรอถึงชาติหน้า
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ